การดูแลตัวเองของผู้ป่วยเบาหวานในช่วงโควิด -19 นอกจากปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์จงเคร่งครัดควรดื่มน้ำเยอะๆสร้างภูมิคุ้มกันและคุมน้ำตาลในร่างกายด้วยบาลานซ์พีนวัตกรรมอาหารเสริมยุคใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันถั่วดาวอินคามีโอเมก้า3สูงลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกน้ำมันมเมล็ดทานตะวันอุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายมีโอเมก้า3 6 9บรรเทาอาการติดเชื้อจากแบคทีเรียลดไขมันในเลือดและความดันโลหิตแฟลกซีดออยล้อ้านอนุมูลอิสระลดอาการอักเสบของข้อเขา่าบำรุงระบบ ประสาและสมองน้ำมันรำข้าวต้านอนุมูลอิสระภายในร่างกายป้องกันการเกิดออกซิเดชันน้ำมันงาดำเป็นซุปเปอร์ฟู้ดดูแลความสมบูรณ์ของร่างกายกระตุต้นการสร้างเม็ดเลือดขาวบำรุงสมองป้องกันโรคเน็บชากระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน น้ำมันมะกอกป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจลดปริมาณไขมันตัวร้ายและเพิ่มปริมาณไขมันดีลดภาวะเครียดจากการอ้วนลงพุงช่วยในการเริไขมันน้ำมันกระเทียมลดความดันโลหิตสูงลดไขมันลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดลดความเสี่ยงการเกิดไขมันพอกตับน้ำมันงาคีมนมีโอเมก้า3สูงช่วยทดแทนในการรับประทานปลาทะเลน้ำลึกลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายรักษาอาการป่วยไขมันในเลือด โคเอนซามคิวเทผลิตพลังงานพื้นฐานของเซลล์เช่นเซลล์หัวใจเซลล์ตับเซลล์สมองและเซลล์กล้ามเนื้อเพียงวันละ2เม็ดหลังอาหารเช้าเย็นดูแลสุขภาพองค์รวมของร่างกายลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานความดันโรคหลอดเลือดและหัวใจดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายจำนวนมากมีส่วนในการบำรุงและฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อม ให้กลับมาดีผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยและเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้องหลายคนอาจจะเป็นนะคะเรื่องของความดันคอเลสเตอรอลหรือจะเป็นในเรื่องของเบาหวานทานเป็นประจำนะคะช่วยบรรเทาในเรื่องของอาการเหล่านี้เรียกว่าทานแล้วทานเป็นประจำให้ผลดีอย่างแน่นอนหนึ่งกระปุกนะคะก็จะมีทั้งหมดส0ิบแคปซูลค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ มีญาติมีผู้ใหญ่นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าความดันนะคะก็แนะนําตัวนี้เลยค่ะก็เป็นอาหารเสริที่ช่วยได้มากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็เลยนะคะและที่สําคัญเป็นสารสกัดจากน้ํามันถึงก้างชนิดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะรับประกันได้เลยว่าจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะตัวนี้นะคะทั้งปลอดภัยและก็เห็นผลจริงดีจริงนะคะเลยเอามาบอกต่อแล้วก็ก้าแนะนําค่ะโปรโมชั่นลด,ดนกระหนหนึ่งกระปุกจากราคาปกติ1,290บาทเหลือเพียง990บาทเท่านั้นพิเศษเซ็ตสุดคุ้มลดต่อเนื่องซื้อ2กระปุกแถมฟรี1กระปุกจัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง